สรุปจำนวนกาลและลักษณะของอำนาจที่ช่วยอุปการะในปัจจัย 24 หรือ 47 สรุปจำนวนกาลในปัจจัย 24 หรือ 47 ปัจจัยที่เป็นปัจจุบันกาลมี 17 ปัจจัย หรือ 36 ปัจจัย คือ 1. เหตุปัจจัย 2. สหชาตาธิปติปัจจัย 3. สหชาตปัจจัย 4. อัญญมัญญปัจจัย 5. นิสยปัจจัย 3 ปัจจัย 6. ปุเรชาตปัจจัย 2 ปัจจัย 7. ปัจฉาชาตปัจจัย 8. สหชาตกัมมปัจจัย 9. วิปากปัจจัย 10. อาหารปัจจัย 2 ปัจจัย 11. อินทรียปัจจัย 3 ปัจจัย 12. ฌานปัจจัย 13. มัคคปัจจัย 14. สัมปยุตตปัจจัย 15. วิปยุตตปัจจัย 4 ปัจจัย 16. อัตถิปัจจัย 6 ปัจจัย 17. อวิคตปัจจัย 6 ปัจจัย ปัจจัยที่เป็นอดีตกาลมี 7 ปัจจัยคือ 1. อนันตรปัจจัย 2. สมนันตรปัจจัย 3. อนันตรูปนิสยปัจจัย 4. อาเสวนปัจจัย 5. นานัคขณิกะกัมมปัจจัย 6. นัตถิปัจจัย 7. วิคตปัจจัย หรือเรียกย่อๆว่า นางห้าเสนา ปัจจัยที่เป็นปัจจุบัน อดีต อนาคต ไม่มี ปัจจัยที่เป็นปัจจุบัน อดีต อนาคต และกาลวิมุตติ มี 4 ปัจจัย คือ 1. อารัมมณปัจจัย 2. อารัมมณาธิปติปัจจัย 3. อารัมมณูปนิสยปัจจัย 4. ปกตูปนิสยปัจจัย สรุปลักษณะของอำนาจที่ช่วยอุปการะในปัจจัย 47 ปัจจัยที่มีอำนาจเป็นชนกสัตติมี 8 ปัจจัย คือ 1. อนันตรปัจจัย 2. สมนันตรปัจจัย 3. อนันตรูปนิสยปัจจัย 4. ปกตูปนิสยปัจจัย 5. อาเสวนปัจจัย 6. นานัคคณิกะกัมมปัจจัย 7. นัตถิปัจจัย 8. วิคตปัจจัย หรือเรียกย่อๆว่า นางห้า ตู เส นา ปัจจัยที่มีอำนาจเป็นอุปถัมภกสัตติมี 4 ปัจจัยคือ 1. ปัจฉาชาตปัจจัย 2. ปัจฉาชาตวิปยุตตปัจจัย 3. ปัจฉาชาตัตถิปัจจัย 4. ปัจฉาชาตอวิคตปัจจัย หรือเรียกย่อๆว่า ฉาสี่ ปัจจัยที่มีอำนาจเป็นอนุปาลกสัตติมี 3 ปัจจัยคือ 1. รูปชีวิตินทริยปัจจัย 2. อินทริยัตถิปัจจัย ในวงเล็บ รูปชีวิตินทริยัตถิปัจจัย 3. อินทริยอวิคตปัจจัย ในวงเล็บ รูปชีวิตินทริยอวิคตปัจจัย ปัจจัยที่มีอำนาจเป็นชนกสัตติ และอุปถัมภกสัตติมี 32 ปัจจัย คือ ยกเว้นปัจจัยที่เป็นชนกสัตติ 8 อุปถัมภกสัตติ 4 และอนุปาลกสัตติ 3 แล้ว ที่เหลืออีก 32 ปัจจัย มีอำนาจ 2 อย่าง คือ ชนกสัตติ และอุปถัมภกสัตติ